สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้งจะมาแชร์วิธีการชำ ถ้าบอนสีของเรานะคะ ยอดหักเนี่ย จะ ยังไงต่อจะทิ้งหรือว่า สามารถปลูกต่อได้ไหมเนี่ยค่ะ อันเนี้ยเอ๊ะนี่ไง ต้นเหตุไอตัวทำ นะคะเหยียบของกุ้งหมดเลย อันเนี้ยมันเพิ่งเหยียบมารู้สึกมันจะมีเนื้อติดมานิดนึงเดี๋ยวจะลองชำดูว่า อย่างเงี้ยขนาดเนี้ยขึ้นไหมแต่ในเนี้ยนะคะจะเป็นอันที่พี่กุ้งเนี่ย ชำไว้แล้ว นี่อย่างเงี้ยออกรากละ เนี่ยมันหักประมาณเนี้ย เนี่ยมีเนื้อติดอยู่ประมาณนี้ก็ นี่เห็นไหมมีรากขาวๆออกมาแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเตะเลย เตะหมานะคะเตะหมาโชว์ดีไหม อันนี้ มีตุ่มๆนิดหน่อยมีไหมเนี่ยมองไม่เห็นเริ่มมีนิดหน่อยนะคะนี่ หักประมาณนี้กี่ยอดมาดูกันหมามันทำนี่อันนี้ก็จะชำไว้นานหน่อยก็จะออก ให้ดูว่าเนี่ยหักให้มันมีเนื้อติดมานิดนึงอะค่ะมันก็ยังจะมีโอกาส ชำขึ้นมาน้ำเขียวเลยนะคะเนี่ยอันนี้มีอยู่อันนึง เดี๋ยวก่อนเอาออกมาก่อน แมว นี่ใบใหม่งอกมาด้วย อันนี้คือหักแบบนี้เลยนะคะ ใบใหม่งอกมา แช่ลงไปในน้ำประมาณสัก จริงๆแล้ว 4-5 วันก็จะเริ่มเห็นแล้วค่ะเห็นตุ่มขาวๆออกมาแล้วนะ เนี่ยที่ชำไว้ทั้งหมด ประมาณนี้เลย อันนี้ออกน้อยนิดนึง อันนี้ยังไม่ออกเดี๋ยวลองดู แล้วเนี่ย เพิ่งหักเมื่อเช้าสดๆร้อนๆ โอ้ยไม่เห็น เดี๋ยวลองดูว่าเนื้อขนาดนี้เดี๋ยวพี่กุ้งจะลองแช่ดูนะ อัปเดตดูว่าติดมาแค่เนี้ยจะออกให้ไหม นะคะเนี่ยก็ขนาดเนี้ยถ้ารากออกประมาณขนาดเนี้ยก็ลงดินปลูกได้แล้ว อันนี้ยอดนี้หักเดี๋ยวลองปลูกดูเนาะ โอเครากยอดหักก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะลองดูว่ามีเนื้อติดมานิดนึงก็ลอง แช่ดูอย่างพี่กุ้งเนี่ย มันก็จะได้ต้นใหม่ อีกต้นหนึ่งส่วนไอหัวที่มันหักรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะแตกเป็นหน่อใหม่ขึ้นมานะ โอเค